ไปทางไหน สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่เขามาหับส้มสบายดีปะลุงก่อนที่แม่สิพาไป สบายดีปะลุงก่อน โผนโผนโผนอยากไปนะพ่อพี่น้องเอ้ย ปาดเบิ่งทางนี้พี่น้องจ้า หุ่นดำอึคือเลย ก็เลยรีบมัดเขา ยานพายุฝนมา เสียงฟ้อนมืดครึ้มมาเสียงรถไถสนั่นเลยบาดนี้ เริ่มกู้แล้วไผก็ได้
มาแล้ว
ฝนจะมาแล้วพี่น้อง ฝนเท่านั้นเขาเจ้าก็เริ่ม กู้คือกันนั่นแหละ เพราะว่าไผบ่ได้ก็ เริ่มมัด
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายด
มันีเข้าก่อน
มัดข้าวเจ้าเด้อพี่น้องป๊าดบันใหญ่เด้ พอนใหญ่ได้แถวนี้นะ นักอยู่
บ่หนักปานใด
มานักกันได้ อย่าดึงสันแม่ผ้าเมื่อ แม่ผ้าเมื่อได้นี่ มา
แค่นี้ไก่สะหมุนเบิด
อืม
กับไก่กินน้ำเนี่ยแถวนี้มันจะ
ก็เลยอยากเบา
เบิด ข้าวเจ้าเฮ้ยน้องเอ้ย ซื้อแต่ข้าวเจ้าหลายปีนี่บ่ได้ซื้อแต่ข้าวเจ้า
อืม เสียใจบ่
เสียใจเขาบ่ได้ซื้อข้าวเจ้าน้ำเจ้าเลยเด้อ ข่อยมีข้าวเจ้าของข่อย
โอ้ยแม่ยาแหงลงก่อนเลย กูแล้วมัดได้บักหลายนะ
แล้วแห่งพระจักมัดเสือละสิบมือ
ทำไมเรามีสิบมือนะบ่
อืม ปุ๊บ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  แห้งเบิดแล้วเกี่ยวแต่เศร้าไปเด้เบิด
อืม
มันกระแดดแดดหนึ่งกับครึ่งเหรอ
แม่น
มันแห้งมันจะไปใส่
ปีนี้บ่มีแมงมันเลยเนาะ ดอกกระจักได้ไม่แล้วไหมไหมหนึ่งพี่น้องเอ้ย ยังเปียกๆอยู่
เจ้าลงเงินก็คอยว่าฝนสิบ่ตก
ยังพอแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย
เจ้าเบิ่งนั่นมันสิตกบ่
นั่นมันมืดมาอีกโงนที่สองเอา
โอ้ยบ่มี
โอ้โกย
<laughs> มันไปมันบ่แห้งอะผ่ามาหมันไปเบิดบัดนี้ มันเฮ็ดให้ชาวนาหาวซื่อๆดอกฝนลมยามนี้มันสิพอพอข้าวจังเด้อ
อย่าลงมา เป็นยังบัดนี้ใส่เสือตัวนี้
มัดเขาไว้คอกงัวบ่
เออ
มัดเขาไว้คอกงัวบ่ มันจะบ่ได้ปกเว้ย
สวัสดีครับก่อน
มันจะบ่ได้ปกวะ
เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เบิ่งพ่อเบิ่งย่า
บ่ฮอดปสองกับไผ
มัดเข่า
ข้าวเจ้ากับกล้องไว้ในข้าวเหนียวกับกล้องไว้สั้นที่สอง
อืม
มีข้าวเหนียวอยู่บ่เลย
บ่มี
โอ้บ่มีข้าวเหนียว
อยู่ลุ่มพู้นแหละ หน้าพ่อใหญ่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อาบน้ำแล้วได้ปะลุงเอ้ย ถ่ายดู ปูหลังยังไปตัดตอกไปตัดอันไม้
เป็นไง
มาจากตอกอยู่เนาะ ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ไผ่บ้าน
จักและมัดโลดอีกก็มัดม่วนเนาะ
มันยังเปียกเลยเนาะ
จักและมัดโลดนี่นะ
อันนี้ไม้อันนี่ได้พี่น้องไม้ไผ่ได้นี่ ไม้ไผ่บ่มีน้ำนี่
กินซุง มันแข็งบ่แม่ มันแข็งจักยากบ่
หญ้าทั้งผู้พี่น้องเอ้ย หญ้ามาทางนั้น น้องเนยกับน้องอาชากับเขาบ้านแล้ว น่ะ
ฮะ เอาหยัง
พอน้องเนยกับน้องอาชาเขาบ้านแล้วอู้มาเถอะ ใครแต่บ่ร้ายให้ปานใดน้องเอ้ย ว่าพี่สิมานี่ว่าสิใช้อัน เขาอันนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็แพงแพง เขาไก่น้อย ไก่ไก่น้อยญี่ปุ่นกับไก่น้อยลายเพิ่นขายนั่น พัน พันเม็ดน่ะต่อ ต่อสามร้อยห้าสิบ แปดสิบเม็ดนั่นต่อ ต่อร้อยเอ้ย สองร้อยห้าสิบบ่
โอ้โห
หรือจังได
ก็รวยแล้วไอ้ข่าวพันเม็ดตัวนะ
อาลีนี่ได้แต่ว่ามันอืดมันอันนั้นมันแบบว่าเขาว่ามันเหนียวนุ่มมันบ่แข็งอะนะ อันเบิ่งดอกแต่ว่าก็ พังเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ไผสิกล้าใส่ตาม พันเม็ดต่อ ต่อ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ พันเม็ดกันก็ได้สมีบ่
ก็ซะมันเลย
อ่าวานบัดเดียวเท่านั้นแหละเชวดไป เอ้าเล่นหยาแล้วบัดนี้เอ้า
อ่ะบ่ได้ยากอยากลูกคอยนะ เห็นไปเบิด ผู้ผู้บางยาผู้ ผู้ยา
โอ้ยฝนสิตกแล้ว โอ้ยคือมันสิตกแห้งแค่นี้
เผาเด้อเผาเด้อ
อืม
เจ้าเจ้า
โอ้ยคือสิตกแห้งแท้นี่ตั้งสิแดดออกแล้วคะแนวนี้มาเบิ่งเลย
บ่แดดนะ
คันให้บ่พอสิบนาทีแดดโปโลโลดเสื้อนี้
โอ้โหย บักห้ำอย่าดื้อ ป้าลูกข่อยคือมาดื้อแท้นี่ ได้เบิ่งเป็ดปะปะมาแม่ปะ เบิ่งเป็ดปะแม่พาเบิ่งเป็ดปะ กับบ่แม่นเขาอันเดียวกันนี่บ่ จังบ่ได้เกี่ยวพร้อมกัน แกเป็นเขาพันธุ์เดียวกัน
มันจะโกงนี่แหละ
ปีหน้าก็ใส่คือเก่าป่ะลูกเอ้ย คือเก่า
ไปเนี่ย ข้าว เหาะ
จักแล้วแล้วก็มัดเลย
มัน ผู้ว่ากับผู้ว่ากับคนที่มาแล้วผู้ว่า
มาดีได้จ้ะผมอยู่ผมไม่จะไม่บัด กูมันไหลลูกๆแล้วแหละ
จักนอนเนาะ
มันไฮเดียวเนี่ยก็พ่อเลยครับ
หอยกระเทือนเนี่ยมาแล้วมาช่องไปแล้ว
อืม
เขาก็จะบริหนึ่งทันทีบัน คำแล้วมั้งจ๊ะ เพื่อลงมาแต่ มัดเนาะ
ลูกกระจามปึดๆอยู่
นี่ ใคร
ไม่น้อยอันนี้แหละ
มันสิเป็นวัดนะบ่ นะฮะ เบิ้ง สบายดีพี่น้องก่อน สบายดีพี่น้องมาเด้อมัดเขา
อืม โอ้เพิ่นจี้ยาเฮ็ดหยังยา
สบายดี พี่น้อง
ยาเฮ็ดหยังยามัดเขา
ได้ ไก่กระเทียมจะลงมาสะนี่ เป็ดกับพ่อเป็ด
เม็ดมันงามเนาะเขาเจ้าเนี่ย
อืมงามงามได้เบิ่งเด้อไปเบิ่งให้ป้าให้ลุงเบิ่งก่อน
แต่มัน แต่การเวลาซีแล้วมันสิแตกง่าย
มามันถอย
มันสิแตกง่ายเม็ดแล้วสิช่วยอยู่บน
อืม นี่พี่น้องเม็ดข้าว ข้าวเจ้า
แต่เวลาซีอย่างเดี๋ยวเขาไปซื้อใส่เขานี้
ข้าวข้าวเจ้าหอมร้อยหาบ่เขาเว้านะ มีพี่น้องคอมเมนต์บอกว่าร้อย ร้อยศูนย์ห้าบ่
อืม ร้อยห้า
อืม
แล้วคนน้องเช่นว่าอยู่นะจะเข่าใช่
แล้วว่าผู้ช่างเขาผู้ช่างอะไร แล้วเขาห้อมมันมันอื่นได้
อืม
เรียกว่าอยู่ว่า
โตร้อย ร้อยถ้าได้เราเอาตัวมันงันๆนะ ข้าวมะลินะ
จุด
ข้าวมะลิ
เขาอันนี้กินบ่แซ่บบ่เขานะ
โบ้มันก็แสบอยู่แล้วก็ซื้อกินเถอะ
แซ่บอยู่เขาจะว่าเจอข้าวเจ้ามะลิมันสิหอมกว่านี้
มันคือไข่ที่โลนี่
เจอข้าวเจ้ามะลินะโอ้ยเม็ดไปช่วยเลย
อืม
แต่ว่ามันงั้น
ตัวน้องเทนกินน่ะ
เขาเจ้ามาลีนั่นอยู่ไทยเขาขายสอบละพันกว่าบาท
แม่น
สอบหาสิบโลนี่ เขาเจ้าอันนี้ก็ขายแค่แปดเก้าร้อย
อืมราคามันก็บ่แพงเนาะ
ตามเรื่องป่า
หมดแล้วพี่น้องเอ้ยนะเที่ยง
ที่เจ้ากระเทียมก็
ขนเป็ดนะ เป็ดหน่อยแซวๆอยู่ อ้าวปูสิว่ามัดอีกแล้วมัดเขาอีกแล้วแล้วสิว่า ปูมาแล้วปู ได้ไหมมาแล้ว เป็ดก็ยังค้างอยู่ยังพันแล้ว
นั่นแหละเพื่ออยู่เป็นผ่อนเป็นผ่อน
ค่ะ
ทั้งผียังเหลืออยู่สองผ่อน
เราไปแอกมัน งัด ขึ้นมาวันนี้เห็นหมัด ที่เกาะไปแหละ
อย่ามาแนบหนาแม่
อยู่ไปอยู่มาจัว อยู่หลอกอยู่ว่าว่ากระติกมาจัว ไม่ต้องแนมตัว
มันแนบหนา แนบหนาหายได้บางครั้งนี่
ห่วย หิวหลอกมันกระติกหิวหลอกอยู่ อานั่นได้ดอกหญ้าอยู่นะ
<laughs> คนหน่อยขี้ดื้อ
หลุด ว่าจะบอกเอ้ามันกูเป็นยังกันเนี่ย กระติก
เอ็งก็
หิวหลอก
บ่ใจเบาขนาดนะพอมันก็ได้
อยู่แคนหลอกอยู่เลย
ให้แม่ดู ให้แม่ดู เทแน่หนาดู
ใช่ไหม กระติกน้อย ติ๊กเขียว
อืม หาแม่แล้วแม่ไม่อยากให้เด่นดินเด่นเพื่อง บ่เฮ็ดนะไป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 หาปูไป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 หาปูไป ไปไปเร็วขึ้นแนวเร็วขึ้นแนว ให้ปูเด้ ปูได้บังคลามมาแล้ว อ่าถูกได้ไหมเฮ็ดบังคลามแหละปะลุง
ลำเป็นไงเนี่ย
ปูนะ
โอ้ยเนื้อไหน
แข็งเนาะ แข็งบวบ
ลำหนึ่งที่
ตะกันจักจะออกจาก มืดพ้นมาว่า ลงไปหมัด โอ้พอดีเห็นบังคลามนี่ตัดไว้เห็นบังคลาม ได้สองสามบ้องพอได้ปัง โอ้ยแนงมันก็มีนะเนาะแนงหน่อไม้นะ
มันบ่แก่ไปบ่มาขลาม
บ่แล้ว แกให้กะคักแล้วมันจึงสุกค่ะ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเบิ่งได้ปูพูปูพันไม้ปอกๆพู น่ะ ไม้อันนี้จักบ่ม่วนบ่
มันตาใหญ่โพด
เออ
ตา
ตามันใหญ่
ไม่ลำใหญ่บ่รู้จักบ่ได้
ไม่ตาใหญ่ พูนพูนปูพันไม้ลูกหลานพ่อน พ่อนเด้อ กิ้งหน่อยหน่อย กิ้งหน่อยหน่อย
น้อยๆเอง ก่อนที่ครับ
พ่อนดู ซ้ำนี้แล้วอันใหม่ของอัน ยาเตื้อยนะเราเฮ็ดใหม่ บ่ได้เฮ็ดตอกยาว
อืมเอามาหอบเดียว
ตอกสั้นๆแม่น จักตอกจักตอก อืมอืมพ่อนแวบๆอยู่ ก็ดีค่ะ บักหุ่งเฮานะพี่น้องเอ้ย ดูห้ามบักหุ่งห้ามน่ะ หน่วยใหญ่แท้แต่สิหวาน <laughs> คักบ่ บ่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 ลงบ่ลงบ่ลงบ่แดงลายเนี่ย ยืนใส่ยืนอยู่นี่ อย่าเฮ็ดนะ จับไปทั่วแล้วบัดนี้เอาทิ่มทิ่มมัน เหี่ยวเอ้ยเขาเสียเงินให้เจ้าแล้วขนาดนั้นน่ะ แดดออกมาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เอาอะสิบนาทีอันแดดสิออก หัวคิดกับออกก่อนเลย
เออ <laughs> น้ำเฮา คือมา ป้านน้ำสางแท้นี่ เขาเขาลุยอยู่ นี่พี่น้อง สว่างแล้วพี่น้องเอ้ยพอตกดอกฝนก็ได้ และ ไอ้ก็เริ่มสิได้เอาเบิดแล้วแหละหน้าแถวใกล้ๆนี่ก็เจ้าก็เลือกบ่หลาย เฮาก็ใกล้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ยหน้าอยู่สองไห้โอ้ยต้นกระถินบ่ได้มาปลูกย่างอยู่เลยมา ยันแต่งัวมากิน กระถิน เด้อพี่น้องเอ้ยเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงส่ำนี้เด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมคลิปให้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อสบายดี